สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องมณีนะคะ วันนี้ค่ะแอดนีก็มาตามนะคะคุณลุงเกตนะคะ ที่มีพระพุทธรูปนะคะสองหน้านะคะ ท่านผู้ชม ตามเหมือนเคยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ตัวเลขเข้านะคะกับลูกยางนะคะ ท่านผู้ชม87กับ81นะคะ7กับ1ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมแอดมินีก็เลยตามมานะคะ สวนผักของคุณลุงนะคะ ท่านผู้ชม คุณลุงก็โชคดีบ้างนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตามตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะคะ ได้ รับชมรับฟังเหมือนเดิมนะคะ แอดนี่ขอฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวตามแอดนี่ไปหาคุณลุงเลยนะคะ
เนาะ ได้
ตามคุณลุงไปแล้วนะคะในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
มายังไงอีกเนาะนี่ไหน
สวัสดีคุณลุงเหมือนเช่นเคยนะคะ
นะ
อ๋อวันนี้วันพระด้วยใช่ไหมคะลุง
วันพระครับวันพระ
วันพระนะคะท่านผู้ชม
โอ้ไหนเลขนู่น วันพระครับวันพระ
วันพระนะคะ วันนี้ก็ถวายลูกยางให้กับ คุณแม่กับคุณยายเหมือนเดิมนะคะ
ครับถวายลูกยางครับวันนี้ถวายลูกยางอีกครับ
จ้ะ งวดก่อนก็ถวายลูกยางเหมือนกัน
ค่ะงวดก่อนก็ให้ตัวเลขกันนะคะก็
จ้ะ
ให้กับลูกยาง
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้อันนี้ก็จะส่งกับลูกยาง พอดีคิดในใจว่าจะมีลูกยางอีกไหม
ก็มี
พอดีลุงบอกว่าวันนี้ถวายลูกยางเหมือนเดิม
อ๋อก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะมองเห็นกับลูกยางนะคะ 87 7 กับ1ก็ตัวเดียวกันนะลุง
จ้ะ จ้ะ 87
ตัวเดียวกัน
จ้ะตัวเดียวกันนะคะ
ครับ นี่ถวายลูกยางอีกวันนี้ถวายลูกยาง
จ้ะถวายลูกยางอีก
แล้วจุดธูปด้วยครับนี่จุดธูปจะมีนี่
จุดตอนไหนคะคุณลุง
จุดวันนี้แหละจุดตอนเย็นนะตอนเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าอ๋อเมื่อเช้าเลยนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยมาจากวัดนะ
อ๋อ อ๋อธูปเสียงทายใช่ไหมคะ
อ๋อจ้ะ
พระเสียงทายครับวันนั้นนี้วันพระด้วย
652
652
จุดเมื่อเช้า
จุดเมื่อเช้ามาจากวัด
จ้ะกลับมาจากวัดแล้วเนาะ
ครับ
มาจุดแล้วก็มาถวายอาหารให้กับคุณยาย
คุณยาย
จ้ะ งวดที่ผ่านมาคุณลุง ลูกยางมี5ลูกเนาะ
มีห้าลูกวันนี้ถวาย1 2
7
7
3 7ถวาย8เลยแต่เขาขโมยไปอันหนึ่ง
อ๋อ
ใครขโมยคะลุง
ผู้หญิงครับ
โอ้โห
อ๋อเขาขโมยไปอันหนึ่ง
ขโมยไปอันหนึ่งครับ
ก็เหลือ7เนาะ
เหลือ7ครับเหลือ7
เราก็ตี3ตัวนะงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
5 8 7 5 8 1เนาะ
5 8 7 จ้ะ
กับลูกยางเพราะว่าลูกยาง มี5ลูกแล้วก็0ด้วยเนาะ
จ้ะ
087
จ้ะ
เนาะเราก็ตีให้ พร้อมเลยเนาะ
จ้ะตีให้พร้อมนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมา จ้ะ คุณลุงได้เท่าไหร่เนาะค่ะคุณลุง
ไหนครับ
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ
งวดที่ผ่านมาคุณลุงได้เท่าไหร่คะ
ผมได้20 บาทครับแต่ผมคูณ40
อ๋อ
40แต่ก็ให้20 บาทแล้วเลขอันด้วยครับ
อ๋ออันด้วยเนาะ
ครับครับอันด้วย
ให้คุณลุงถือ
นี
ลอตเตอรี่เนาะ
่ลอตเตอรี่ครับผมซื้อลอตเตอรี่เนี่ย้
โอ ยออกตัวกลับเนาะ
โลกราบครับเนี่ยลอตเตอรี่ครับ
เห็นไหมนุ่นเห็นไหม
เห็นจ้ะเห็นจ้ะ
ออกตัวกลับนะลุง
ครับครับ
180
หนึ่งหนึ่ง
เลขหน้าหรือเลข
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าเลขหน้าหรือว่าเลขหลังแต่จะมีอยู่018นะคะ หน้าน่า
อาจจะเป็นเลขหน้า
จ้ะ
เนาะ018
018
เนาะ
จ้ะ
ออก018เนาะ
จ้ะ
อันนี้คือออกตัวกลับกับคุณลุงของคุณลุง
180
180
ครับครับ
เกือบแล้วลุง
เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว
จ้ะ เกือบถูกเลขหน้า
ตอนเล็กนะ
เกือบมีเฮอีกนะคะ
ก็มีเฮ
ตอนนั้นก็ผมมาเห็นข้างหน้าอีกเนี่ยไม่เห็นนักข่าวมาเลยผมก็เสียดายอยู่เนี่ย
อืม
เสียดายอยู่
คุณลุงเห็นตอนไหนคะ
เห็น 3-4 วันนี่แหละ
ก่อนที่หวยจะออกบ่
ก่อนหวยออกอ่ะเห็นอ่ะ
อ๋อ
เห็นตอนเช้า
เห็น 72เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เห็น 72ข้างหน้า
เห็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นคะ
ครับครับเนี่ยข้างหน้าเห็น72
โอ้เห็น72ข้างหน้า
ข้างหน้าฝั่งนู้นแล้วข้างหน้าฝั่ง
ครับฝั่งนี้ฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้
ออกฝั่งนู้นเนาะ
ครับครับนี่ยังเห็นขาวๆอยู่นะนี่ยังไม่เลือนนี่ยังไม่หาย
ฝั่งทางเข้า เอายังไม่หาย
ครับครับ
ให้เราไปดูก่อนนะคะ
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อนั่งอยู่ตรงนี้ก็เลยมองเห็น
ครับครับครับเห็นครับนี่ยังอยู่ครับนี่จะขาวนี่กลางคืนจะเห็นมากนี่ตรงนี้จะเป็น7ตรงนี้จะเป็น2เนี่ย
อ๋อ
อืม
เนี่ยยังอยู่ขาวๆอยู่นี่อันนี้จะเป็น7นี่จะเป็น2
อ๋อ
แล้วผมซื้อ72ไง
จ้ะ
มันออกข้างบน
จ้ะ
เนี่ยยังอยู่ลางๆอยู่นี่
อืม
อันนี้จะ7อันนี้จะ2ตัวนี้
จ้ะ
ครับ
แต่หนูมองแอดมินีมองตอนที่ มองเข้ามานะคะคุณลุง เห็นเป็นเก้ามองไกลๆนะคะ
เห็น เห็น เลขเก้าตัวใหญ่มากเลย
เลขเก้าตัวใหญ่มาก
ตัวตรงไหน
ตรงนี้ค่ะลุงตรงที่ลุงเห็นอ่ะใช่ใช่ค่ะตรงนั้นอ่ะ
อันนั้นจะเป็นเลข2นะเนี่ย
อ๋อลุงเห็นเป็นเลขสองใช่ไหมคะ
ค่าว่าเลข2ตัวนี้จะเป็น7ตัวเนี้ย
ค่ะ ลุงเห็นเป็นเลขสองแต่ว่าแอดนีเห็นเป็นเก้าไม่
ไอ้งวดที่งวดผ่านแล้วนี่ผมถึงซื้อไง
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่งวดนี้นะคะคุณลุงเนี่ย
เนี่ย งวดนี้ยังไม่เห็นเลยยังเห็นเหมือนเดิม
ที่หนู ที่หนูเดินเข้ามาเนี่ยหนูเห็นเก้าตัวเดียว
เอาตัวเดียว
ตรงนี้ลุง
มันนั่นจะเป็น2นะของผมอ่ะ
จ้านั่นแหละ เห็นที่เดียวกันกับลุงอ่ะแต่เป็นเก้า เก้าตัวเดียวไปก่อน
แต่กลางคืนจะเห็นมากเห็นชัดที่สุดเลยกลางคืน้ส่องไฟฉายไปถ้าเปิดไฟจะไม่เห็น
โอ กลางคืนจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเรามาส่องดูที่
ลูกยาง
ลูกยางอีกเนาะ
ลูกยางอีกครับ
ค่ะเดี๋ยวใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ส่องดูตัวเลขก่อนนะคะ ค่ะมองเห็นแล้วบนุษทีนี้
มองเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่
เมื่อกี้เราก็ จุดธูปเนาะ
จ้ะ
จุดธูปนะคะ
เมื่อกี้ยังมองไม่เห็นคือยังไม่ได้จุดธูปขอขมา
จ้ะ
จ้ะ
จุดธูปแล้วนะคะ
วันนี้คือจุดธูปเสร็จแล้วนะคะตอนนี้
ขอยายเหมือนเดิม
ขอยายเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมแอดก็ได้มองเห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะท่าน5 5เห็นไหมคะ5 5ถ้าจะมองอีกฝั่งนี้ก็เป็นเลข1
เห็นเป็น51
จ้ะ
เมื่อกี้มองเห็น1ตัวเดียวบ่คะ
1 ตัวเดียวค่ะเมื่อกี้นี่5 1เลย
โอ้5ใหญ่ใช่ไหม
จ้านี่จ้ะ5ใหญ่มากๆเลย
5 ตรงนั้นมนุษย์
จ้านี่
โอ้แต่เอ็ดนี่เห็นตรงนี้นี่ เอ็ดนี่เห็น5ตรงนี้นะคะ
อ๋อคือโอ้
นี่ 5ใหญ่ๆมาก
จ้า คือลูกเดียวกัน
5 5นี่5อันนี้1
จ้า
แต่ว่า1กับ7เนี่ยมันเหมือนตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
เห็นเป็น81อ่ะ เห็นเป็น87
จ้า
แต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกัน
ก็คือ81เต็มๆเลย
ค่ะก็เข้านะคะกับลูกยางวันนี้ก็ลุงก็ถวายลูกยางอีกเนาะ
จ้าวันนี้ก็เป็นวันพระอีกตามเคยนะคะท่านผู้ชม
จะเป็นวันพระ ต่องวดเลยนะคะ
จ้า
โอ้57 51นะคะของนุชอ่ะ
จ้า
นี่ลูกนี้นะคะเป็นนี่ตรงนี้ 5ตรงนี้เป็น7หรือเป็น1นะคะ
จ้า
นี่เพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกัน
ค่ะ
แอดมินจะมองเห็นตรงนี้ด้วยลูกนี้นะคะ
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอีกลูกหนึ่ง
นี่ มองเห็นเป็น2
จ้า
เนี่ยเลข2นะคะชัดเจนนะคะนุชดู
จ้า โหชัดจริงด้วย
ค่ะ2ใหญ่มาก ขีดตรงนี้เล็กๆเหมือนจะ1นะ
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ข้างบนนั้นเหมือน7นะ ข้างบนนั้นเหมือน7 7แล้วก็2แล้วก็1นะนุช
จ้ะ ใช่
จิ้มหน้าจอให้หน่อย7 2 1แน่นอนเลยนุช
เดี๋ยวขออนุญาตชี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะตรงนี้เป็น7เนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเลข2
จ้า
แล้วตรงนี้เป็นเลข1นี่1อยู่ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ถ้าดูอีกมุมหนึ่งนี่ เลื่อนโทรศัพท์ลงอีกนิดนึง นี่ตัวนี้ก็เป็นเลข7 0 0
อุ้ยตัวเลขอุ้ยชัดมากเลย070
707ก็ได้เอ้ย070เนาะ
070
จ้า ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ มันเรียงกันอยู่คนละมุมมนุษย์
จ้าใช่ค่ะ
ฝั่งโน้น3ตัวฝั่งนี้ก็3ตัวดูอะนุช
อุ้ยรางวัลที่1มาแน่นอน อุ้ย ชัดมากๆจ้า
คือมันตัวเลขมันจะสีแดงๆเนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมส่งให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ เพราะว่า ยายก็ให้แล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาก็87กับ81ตัวเดียวกัน
จ้า
อันนี้คือ3ตัวที่เห็นก่อน
จ้ะ
ตอนแรกเห็นเป็น2ก่อนแล้วก็1แล้วก็พอมองไปมองมา ในโทรศัพท์ก็จะเป็น721
จ้ะ
แล้วนุชก็มองเห็นตรงนี้อีก
จ้ะ070
070
อุ้ยตัวใหญ่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
สีแดงๆเลยนะคะ
งวดนี้เห็นตัวเลขเยอะมากเลยเนาะ
จ้ะ
6ตัวนะคะท่านผู้ชม3ตัวอยู่คนละที่นะคะ อยู่คนละมุม มุมนี้ก็3ตัวนะคะ
จ้ะ
แล้วมุมฝั่งนี้ก็3ตัว ของนุชเห็นก็เมื่อกี้57เนาะ
จ้ะ
57กับ51นะคะอีกลูกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
จะเป็นลูกนี้
ทั้งหมดมันมีกี่ลูกอะ
ทั้งหมดมี 7ลูกคุณลุงบอกว่า8ลูกแต่มีคน
มี 7ว่ะ เอามีคนเอาไปกินลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง ตัวนี้ก็
โอ้ยชัดมากๆชัดเหมือนงวดที่ผ่านมาอีกแล้วเนาะ
จ้ะแต่ตัวนี้ถ้าหยิบขึ้นมาดูคือจะไม่เห็นเห็นแค่เลขหนึ่ง ตัวเดียว ถ้าวางก็จะเห็นเป็นเลข5ด้วย
แอดนี่มองเห็นอย่างนี้มองอย่างนี้ก็เหมือนเลข5 57เหมือนกัน
จ้ะ
เห็นนะมองด้วยตาเปล่าเห็นอยู่
เห็นอยู่ค่ะตาเปล่ามองเห็นอยู่แต่เวลาส่องไม่เห็น
จ้ะ นี่ลงมาดูเยอะชัดมากเลยลุง
ไหน
นี่จ้ะ 3ตัว
ดูในโทรศัพท์อะลุงชัดมาก
เออนี่วะ
จ้า นุชชี้ให้ลุงดูหน่อย
นี่
ข้างโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อน
เดี๋ยวนี่จ้ะนี่ฝั่งข้างนี้ก็นี่จ้ะ เนี่ยฝั่งตรงนี้7
7
ไหน
ในหนึ่งเมื่อกี้อยู่ตรงไหน
2ฝั่งนี้
2เนาะ
จ้ะ
แล้วก็1
ไอ้เนี่ยมวยเนี่ยจ่อมาโคลมใจนี่เคยอุ้ยเนี่ยนี่
อันนี้ 070
นี่ลุงเนี่ย
อันนั้นเจ็ดตีนะ
จ้ะ
นี่จ่อมวยเนี่ยที่มันเคยอุ้ยเนี่ย
ไหนตรงนี้บ่คะ
นี่เนี่ยนี่9เนี่ย90เนี่ย
อ๋อลุงจะมองเห็นเป็น90 ป่ะ
ก็ 90 98เนี่ยนี่9ทุ่มลงนี้เนี่ยนี่นะ
9ใหญ่บ่
9ใหญ่นะ
อ๋อ แต่แอดมินจะมองเห็นตรงนี้นะคะลุง721เนี่ย เห็นตรงนี้นะคะชัด
หน้าตรงมีลงเคยเนี่ยนี่หาไม่เจอไม่เจอครับ
นี่ เนี่ย070
นี่มองไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเห็น
เดี๋ยวให้นุชส่องมา
เดี๋ยวเอสจะส่องให้ดูชัดๆนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยชัดมากชัดมากนะคะท่านผู้ชม คุณยายให้อีกแล้วแน่นอนงวดนี้ ให้6ตัวเลยนะคะ อีกลูกหนึ่งก็เห็นเป็น2ตัว
นี่เคยกี่เตะฮะเจอไม่เจอเขาหรอก
ให้ท่านผู้ชมนะคะ
ตาแก่
พิจารณา
เคย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
คือชัดมากๆชัด
ชัดชัดยังไงก็ชัดมากชัดเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนุช
จ้ะ จ้ะใช่ค่ะนี่โอ้ชัดมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ชัดแบบ7 070นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น721นะคะ คืองวดนี้ได้ตัวเลขเยอะมากๆเลย
ค่ะหกตัว ยายให้หกตัว
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็สองตัว
ใช่ค่ะ สองตัวก็57หรือไม่ก็51นะคะท่านผู้ชม
ให้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขล่าง
เลขท้าย จ้ะ
โชคดีโชคดีนะคะ
คืองวดนี้